เรียนคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่านครับ กับผม ชวิต สมบัติวงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านไทยเดิม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 3 ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 156 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 12 ท่าน โรงเรียนบ้านไทยเดิมบริหารงานภายใต้รูปแบบนวัตกรรม SAME Model สู่การพัฒนาคุณภาพการศึกษาโดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผ่านวงจรคุณภาพ PDCA และยึดหลัก SBM โดยมีวัตถุประสงค์หลัก 4 ประการ คือ เพื่อประยุกต์ใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในการเรียนรู้ สร้างแรงจูงใจมุ่งผลสัมฤทธิ์ ปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม และเพื่อสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ลำดับต่อไปขอนำเสนอผลงานเพื่อขอรับรางวัลทรงคุณค่า สพฐ. OBEC Award ตามตัวชี้วัดดังนี้ครับ
องค์ประกอบที่ 1 ด้านการบริหารงานตามบริบทภารกิจของสถานศึกษา โรงเรียนบ้านไทยเดิมมุ่งเน้นการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนอย่างต่อเนื่อง ทำให้คะแนนเฉลี่ยโดยรวมทุกวิชาในปีการศึกษา 2566 สูงกว่าคะแนนเฉลี่ยปีการศึกษา 2565 ทุกวิชา ซึ่งมีค่าเฉลี่ยรวมสูงกว่าที่ 3.16 และจากการพัฒนาผู้เรียนผ่านโครงการและกิจกรรมต่างๆ พบว่าผู้เรียนมากกว่าร้อยละ 93.07 มีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดี ด้านคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมอันพึงประสงค์ คิดเป็นร้อยละ 100 ผลการประเมินการอ่าน คิด วิเคราะห์ เขียน และมีทักษะการคิดอย่างเป็นระบบ ตัดสินใจแก้ปัญหาได้อย่างสมเหตุสมผล มีค่าเฉลี่ยร้อยละ 85.48 และผลการประเมินทักษะในการทำงาน และการทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ มีค่าเฉลี่ยร้อยละ 93.37 จากผลดังกล่าว ส่งผลให้ผู้เรียนได้รับรางวัลดีเด่นหลายระดับต่างๆ อาทิเช่น รางวัลดีเด่นระดับชาติ การเป็นสถานศึกษาที่มีจำนวนนักเรียนได้รับคะแนนการสอบโอเน็ต รายวิชาภาษาไทยและรายวิชาวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ตั้งแต่ร้อยละ 50 ขึ้นไป มากกว่าครึ่งหนึ่งของจำนวนนักเรียนที่เข้าสอบ จากเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ครู บุคลากรของโรงเรียนทุกคนได้รับการพัฒนาให้เป็นครูมืออาชีพ จากกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ความมุ่งมั่น และการเป็นแบบอย่างที่ดีในการปฏิบัติงาน เพื่อพัฒนาผู้เรียนและสถานศึกษา มีการพัฒนาสื่อนวัตกรรม นำภูมิปัญญาท้องถิ่น และแหล่งเรียนรู้มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ส่งผลให้ครูและบุคลากรได้รับการส่งเสริมให้มีประสิทธิภาพ จากผลดังกล่าวส่งผลให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับรางวัลดีเด่นหลายรายการ อาทิ เช่น นางสาวปริชาติ สถานพงษ์ และนางสาวสิรินลักษณ์ ขาวดา ผู้สอนรายวิชาวิทยาศาสตร์และภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2566 ได้รับรางวัลการเป็นสถานศึกษาที่มีจำนวนนักเรียนได้รับคะแนนการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน O-NET นางสาววชิรพรเรืองเดชเป็นครูผู้ฝึกสอนนักเรียนได้คะแนนเต็ม 100 คะแนน ในความสามารถด้านการอ่าน RT และผลงานต่างๆ อีกมากมาย โรงเรียนมีระบบสาธารณูปโภคอยู่ในสภาพใช้งานได้ดี พร้อมทั้งมีสภาพแวดล้อมและภูมิทัศน์ที่ร่มรื่นสวยงาม เอื้อต่อการเรียนรู้ และเป็นแหล่งเรียนรู้ของผู้เรียน พร้อมทั้งมีข้อกำหนดและมาตรการในการประหยัดพลังงาน จากการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษาทำให้เกิดผลจากการปฏิบัติงานตามนโยบายของต้นสังกัดที่ประสบความสำเร็จในเชิงประจักษ์ทำให้ไม่มีนักเรียนออกกลางคันและจบหลักสูตรคิดเป็นร้อยละ 100 จนส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลดีเด่นหลายระดับอาทิเช่น โรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ 3 ดาว รางวัลสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข รางวัลโรงเรียนที่มีนักเรียนสอบได้คะแนนเต็ม 100 คะแนน ในความสามารถด้านการอ่าน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ประจำปีการศึกษา 2566 โรงเรียนได้ดำเนินการจัดหาสื่อและเทคโนโลยีเพื่อการสอนที่มีความทันสมัย พร้อมทั้งส่งเสริมการพัฒนาและการใช้สื่อเทคโนโลยีแก่ตัวผู้สอนทำให้เกิดผลงานวิจัยและการประดิษฐ์สร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ทำให้โรงเรียนได้รับรางวัลดีเด่นและประกวดนวัตกรรม หรือวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ระดับดีเยี่ยม องค์ประกอบที่ 2 ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนได้ดำเนินการวิเคราะห์ SWOT ทำให้โรงเรียนได้พัฒนารูปแบบการบริหารจัดการในชื่อ SAM Model สู่การพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ผ่านวงจรคุณภาพ PDCA และยึดหลัก SBM โดยส่งเสริมและสนับสนุนให้มีการพัฒนาระบบข้อมูลสารสนเทศ และเทคโนโลยีไทยเดิม Information Portal เพื่อใช้จัดเก็บข้อมูลสารสนเทศแบบออนไลน์ของโรงเรียน มีการนำข้อมูลสารสนเทศไปใช้ในการบริหารจัดการอย่างคุ้มค่า โดยเผยแพร่ข้อมูลผ่านสื่อวารสารประชาสัมพันธ์ ไทยเดิม Today เครือข่ายอินเทอร์เน็ต ห้องไลน์ กลุ่ม เพจ Facebook รวมทั้งพัฒนาห้องสมุดที่มีมาตรฐานพอเพียงทันสมัย พัฒนาห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ เพื่อการเรียนรู้อย่างครบถ้วน พัฒนาแหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นส่งเสริมทักษะชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ปรับปรุงซ่อมแซมแหล่งเรียนรู้ ระบบสาธารณูปโภค และบริการอาคารสถานที่ต่างๆ หน่วยงาน และชุมชนที่เข้ามาใช้บริการ โรงเรียนบ้านไทยเดิมส่งเสริมและจัดให้มีแผนกลยุทธ์ พัฒนาคุณภาพสถานศึกษาดำเนินการตามวิสัยทัศน์ การบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม เป็นระบบต่อเนื่องกำกับติดตามการดำเนินงานนำแผนไปปฏิบัติดำเนินการจัดหางบประมาณเพื่อใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาที่เหมาะสมและเพียงพอคำนึงถึงประโยชน์ที่นักเรียนส่วนใหญ่จะได้รับ โดยจัดทำบัญชีใช้งบประมาณตามความเป็นจริง ถูกต้องโปร่งใสตรวจสอบได้ และเป็นปัจจุบัน ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลการประเมินคุณธรรม และความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ ประจำปีการศึกษา 2566 ได้คะแนน 89.15 ระดับผลคะแนน AA โรงเรียนบ้านไทยเดิมจัดทำโครงสร้างการบริหารงานอย่างชัดเจน ส่งเสริมพัฒนา สร้างขวัญกำลังใจให้กับบุคลากร จึงส่งผลให้ผลการประเมินความพึงพอใจในการดำเนินงานทั้ง 4 กลุ่มงาน ในภาพรวมคิดเป็นร้อยละ 93.94 จากการบริหารจัดการ ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลการประกวดนวัตกรรม หรือวิธีปฏิบัติเป็นเลิศ Best Practice ระดับดีเยี่ยม และรางวัลการประเมินโครงการดีเด่น เป็นแบบอย่างได้ ซึ่งเป็นผลงานที่น่าภาคภูมิใจอย่างยิ่งค่ะ
ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านที่ให้โอกาสในการนำเสนอครั้งนี้ พวกเราขอให้สัจจะวาจาว่าเราจะสร้างนักเรียนให้เป็นคนดีมีคุณภาพ เพื่อเป็นกำลังหลักในการพัฒนาประเทศชาติต่อไป สวัสดีครับ
เราจะสร้างคนดีให้เต็มแผ่นดิน คุณธรรม